บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่กัน มาซาแน่งวดนี้พี่น้องมาซาแน่ ของเพิ่นนั่นเลขวิ่งนี่เข้าสี่เข้าตัวร่องเพิ่นมาเน้นสามปีมาเข้าตัวร่อง ส่วนจับคู่เข้าสี่หาตรงๆได้อพี่น้องเด้อ เข้าสี่ห้าตรงๆอาจารย์ไก่นี่เข้าสี่ห้าตรงๆเข้าต่อเนื่องอีกแล้ว เข้าอีกแล้วมือวันจันทร์ก็เข้า วันพุธก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะของอาจารย์ไก่เอ้า เรียกลาวพัฒนาสามตัวมันออกห้า เก้าหกลางคือ สี่ห้าอาจารย์ไก่ก็คือเข่าตรงๆสี่ห้าสี่หกเพิ่นมาเน้นให้สี่หกพี่น้องเข่าตัวร่องเพิ่นเพิ่นก็เน้นให้สองคู่สองหางบนล่างไปกลับนะพี่น้อง เข้าสี่ห้าตรงๆเข้าสี่ห้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่ง นำกันของอาจารย์ไก่เข้าต่อเนื่อง สองงวดติดแล้ว วันศุกร์ วันศุกร์ยี่สิบเจ็ด โอ้งวดนี้ เลขเขาเลขเขาก็อาจารย์ทรงสาไป อาจารย์ทรงสา ธรรมดานี่เรียกออก ทรงปรับบ่แม่น แสดงว่าติดธุระงวดนี้มาสาเนี่ย เลขเป็นเขาสองงวดติดละ บ่มีค่ากาแฟน้ำซ่ากับห้างซ่าไปไปแล้ว น้ำซ่าค่ากาแฟ จาก เอฟ ซี กับบ่มีห้างซ่าละ ห้างกีซ่าไปนานละเรียกเขา แต่รัฐบาลไทยเพิ่นก็ยังเข้าที่สองเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยของเพิ่น รัฐบาลไทยของเพิ่นก็มาสองอยู่ แต่เพิ่นบ่จับคู่ให้รัฐบาลไทยอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด สาม สามกับหกอีกแล้วพี่น้อง งวดที่แล้วมันสามกับสี่งวดนี้มันสามกับหก สามกับหก เน้นที่หก เด่นที่หก งวดวันหนึ่ง สามกับสี่ เน้นสาม เข่าตัวร่องได้อพี่น้องเด้อ ระวังสามน้ำแน่ วันหนึ่งมันบ่ได้เข่าตัวเน้นของเพิ่น เด่นสามรองหก เอ้าเด่นหกรองสามเป็นบ่ เอาบ่ผิดบ่ถือกะกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามสี่สามเจ็ด สามแปด สามเก้าของตัวน้อยลงบาดนี้ หกสอง หกสี่ก็มีมาแล้วมื้อนึง เน้นให้หกสี่บ่เข้า บ่เข้าบ่มาเลย หกเจ็ด หกเจ็ดหกแปด หกแปดเก้าคู่บนล่างไปกลับ สอง หก เจ็ด สองหกเจ็ด เก้า สาม เจ็ดเลขสามตัวเพิ่นก็ให้สองคู่ คือเก่าพี่น้อง ให้มาสองคู่ เพิ่นเน้นให้ หกเจ็ดเด้อพี่น้อง ขั้นสามมากก็คือสามเจ็ด เน้นติดหกติดสามนะพี่น้อง เน้นให้สองคู่คือเก่า เลขสามตัวเพิ่นบ่เน้นให้ดอก เพราะว่ามันบ่เข้าจักเที่ย คันเข้าก็เข้ามื้อแลงนี่ล่ะ แตกสามตัวเด้ออาจารย์ เอาตรงแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนเขียนมันก็ต้องเอียงเนาะพี่น้องเนาะ สมุนมาใส่คักๆก็ยังบ่งามอยู่ตัวหนังสือ เอา วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างเพิ่นให้สามกับหกเด่นหกรองสาม จับคู่กับสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสามแปดสามเก้า หกสองหกสี่หกเจ็ดหกแปด เลขสองตัวนี่เพิ่นเน้นให้สามเจ็ดกับหกเจ็ดได้อพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ สอง หกเจ็ด เก้าสามเจ็ดเนี่ยเพิ่นเน้นให้นี่ละพี่น้องตามนี่แหละ สามเจ็ดกับหกเจ็ดเน้นให้สองคู่สองหางพี่น้องก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ หลายๆครับผมคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขุสุขคนมื้อแลงในสองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม